สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Xpander นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอพร้อมกล้อง สามหกศูนย์ ค่ะ แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ตอนนี้การเข้าแอปนะคะ เข้ามาแอป สามหกศูนย์ ได้เลยค่ะ สามารถกดดูมุมด้านหน้าด้านหลังนะคะ ซ้ายได้กดย้ำแบบนี้เลยค่ะ เราจะดูมันเป็น สอง ดี สาม ดี กดได้หมดนะคะ ต้องการลดมุมไหน สามารถกดดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นระบบ สาม ดี ค่ะ กดดูได้รอบคันรถนะคะ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะคะ กดกลับแบบนี้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนสีรถได้นะคะ มาที่ Car Model ค่ะ เลือกรุ่นรถนะคะ กดตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนสีรถนะคะ นี่ก็จะมีแอปต่างๆที่ทางร้านลงไว้ให้นะคะ จะมี YouTube Band ค่ะ จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณานะคะ ปุ่มพวงมาลัยใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ กดขัดไกลได้เหมือนเดิมค่ะ จอรองรับการเล่นสองหน้าจอนะคะ กดที่สี่เหลี่ยมมุมซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เลื่อนมา หน้านี้เราก็เลือกเป็น YouTube Band นะคะ นี้เราสามารถ เล่นเต็มหน้าจอเดียวได้แบบนี้ค่ะ เคลียร์แอปก็กดตรงมุมนี้ได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะมีแอป เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี นะคะ จะเป็นช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า นะคะ การทำงานก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตเราด้วยนะคะ กดทดลองฟรีค่ะ เลือกช่องที่เราต้องการรับชมค่ะ อันนี้ถ้าลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพก็จะตัดเป็นกล้องถอยอัตโนมัตินะคะ
โลกนะคะ แล้วก็อมน้ำพ่นในงาน
นี่ค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นกล้อง สามหกศูนย์ นะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นกล้องถอยให้นะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ พอเราเข้าเกียร์ P นะคะ ภาพจะตัดมาเป็น กล้องด้านหน้าประมาณ ห้า วินาทีนะคะ ก็จะตัดมาเป็น ทีวีให้เรารับชมได้เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ลูกค้าติดเป็นจอเพดานเพิ่มนะคะ เป็นจอเพดาน สิบ นิ้วค่ะ การติดตั้งจะเป็น
ร่างทรง
HDMI นะคะ ภาพคมชัดนะคะ
เลยนะคะ ที่เกิดขึ้นที่บ้านปราสาทหมู่ สิบเจ็ด ตำบลลานปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเขาจัดงานพิธีไหว้สารปู่ตาใต้ ต้นมะขามยักษ์อายุประมาณ สามร้อย ปี ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ หรือ add Line สอบถามได้ที่ Line แอดนะคะ at sign ค่ะแคมโคเรียค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ